สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่น้ำเมยนะครับ อันนี้น้ำเมยนะครับ ฝั่งนี้ประเทศไทยนะครับ ฝั่งนี้เป็นประเทศพม่าแล้วนะครับ อันนี้ตอนนี้น้ำเหลือน้อยนะครับ เหลือน้อยมากเดินข้ามได้เลยนะครับ อันนี้เป็นประเทศพม่านะครับ อันนี้ประเทศไทยนะครับ นี่ผมให้เห็นบรรยากาศนะครับ โอ้โห
พม่าครับพม่า
นะ <laughs> อันนี้
มาไม่ถูกไม่ถึงนะมวย ไม่เอาอย่างเขาฮะ
อะ
ตีนวะคุณคุณลงน้ำเมยที่มันยังไม่ถึงน้ำเมยนะครับ แสดงว่าคุณไม่ถึงเมย
แสดงว่าน้ำเนี่ยฝั่งนี้นะ อันนี้ฝั่งพม่าเนาะอันนี้ อันนี้เกาะ มีเกาะอยู่ฝั่งไทยนะครับ ฝั่งนี้ น้ำจะไปอยู่ฝั่งพม่ามากกว่านะครับ ฝั่งไทยตอนนี้เป็นดอนหมดละ เป็นสันดอน อ่า ใครยังมาเที่ยวชายหาดนะครับ ส่วนตัว
ผมมีทาวน์เฮาส์ให้พักครับ
อ๋อ นี่จะมี <laughs> ทาวน์เฮาส์บ้านพักหลังนั้นใครนอนนะพี่นะ
เบื่ออะ
อ๋อ แต่น้ำใสมากเลยนะครับ เนี่ย อยากให้เห็นว่าน้ำใสมากเลยนะครับ อันนี้เป็นเห็นไหมครับ เห็นข้างล่างเลยนะครับ ใสมากเย็นมากเลยครับ
เขาลงมาห่อน้ำกับบอกมา ไอ้กาดนี่บอถูกน้ำมือเลย
แล้ว อันนี้ครับ น้ำใสมากเลยนะครับ อันนี้ผมเดินมาครึ่งน่าจะเกือบครึ่งทางของประเทศไทยแล้วครับ เดี๋ยวจะเตรียมตัวข้ามไปฝั่งพม่านะครับ ด้วยระดับน้ำที่ประมาณหัวเข่าครับ นี่ครับ อันนี้ฝั่งพม่าแล้วนะครับ เนี่ย น้ำ อ๋อมาถึงตรงกลางเนี่ยน้ำจะจะค่อนข้างเชี่ยวนิดนึงนะครับ เชี่ยวน้ำจะไหลแรงนะครับ อันนี้ก็ วันนี้แดดไม่มี มีลม แล้วก็ มาอยู่ที่ฝั่งพม่าเรียบร้อย วันนี้ จะมีสันดอนทรายอยู่ฝั่งไทยนะครับ ใครอยากมาเที่ยวชายหาด ก็ยินดีต้อนรับ <laughs> ค้างคืนสามคืน
เต็นท์นอนชายหาดได้เลยไม่ต้องกลัว
อันนี้เป็นที่อาบน้ำของลูกน้องนะครับ ก็จะมีเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย แต่น้ำใสมากเลยนะครับ ที่ที่ถ่ายให้ดูครับ
น้ำอุ่นนะครับไม่ใช่น้ำเย็น
<laughs>
มันไม่เย็นแล้วครับมันอุ่นครับ
น้ำใสไหมครับ เห็นนี่น้ำไหลนะครับ แต่ปลายังไม่มี แต่ใสมากครับ มองเห็นทรายข้างล่างได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ใส พอสมควรเหมือนกันนะครับ นี่ก็คือหนึ่งใน unseen นะครับ ใครยังไม่เคยเจอนะครับ น้ำเมยจะไม่ ลึกนะครับ กว้างก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ สามารถเดินข้ามได้นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้นะครับ
ปีที่แล้วเนี่ยน้ำไม่เยอะเลยเนี่ย
อืม
ไม่ได้อย่างนี้เลย
แต่ก็ตอนนี้มันหน้าแล้งนะครับ ไฟก็จะไหม้หมดในแนวกอไผ่ข้างๆ สองฝั่งแม่น้ำนะครับ นี่ก็ ใสดีนะครับ น้ำเย็นสบายนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ